โรคซึมเศร้านี่มีความอันตรายมากๆเลยคนรอบข้างผมหลายคนเนี่ยก็เสียชีวิตไปด้วยโรคนี้แล้ว ซึ่งโรคนี้ไม่ได้เกิดเฉพาะกับชาวบ้านตาดำๆอย่างพวกเรานะครับ แม้แต่คนที่มีชื่อเสียงอย่างดาราเนี่ยหลายท่านก็เป็น บางท่านเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับ ซึ่งมีดาราท่านหนึ่งเนี่ยชื่อว่าคุณหยวนดราก้อนไฟว์ เขาได้ออกมาบอกเล่านะครับว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกัน และใช้วิธีการรักษาแบบธรรมชาติไม่ใช้ยาเลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเอาวิธีนี้มาแชร์ให้ทุกคนฟังกันครับ โดยสาเหตุที่คุณหยวนเนี่ยเขาเป็นโรคนี้เนื่องจากวงการบันเทิงมันเปลี่ยนไปทำให้งานของเขาลดลง ประกอบกับความเครียดนะครับที่จะต้องดูแลคุณแม่ซึ่งป่วยเป็นโรคไขมันอุดตันในสมอง เส้นเลือดตีบและแตกบางส่วน ทำให้เรื่องเงินนี่มันมีการติดขัด ซึ่งหนักถึงนะครับเขาเคยเกือบคิดจะทำร้ายตัวเองด้วย ซึ่งคุณหยวนนะครับได้แชร์เทคนิคว่าทำไมเขาถึงรอดจากภาวะร้ายแรงขนาดนี้มาได้ ข้อ1ครับเขาเริ่มศึกษาเรื่องราวในสายงานตนเองมากขึ้น โดยคุณหยวนดราก้อนไฟเนี่ยแกทำงานในวงการบันเทิงเนาะผมเชื่อแน่ว่าใครที่อายุสัก 20 ขึ้นเนี่ยรู้จักคุณหยวนแน่นอนสมัยผมเด็กๆเนี่ยแกเป็นดารานักร้องนักเต้นที่มีชื่อเสียงมากๆ แต่แกก็มาบอกนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยการทำละครแบบเดิมนะครับหรือรายการแบบเดิมๆมันทำยากขึ้น แล้วแกก็ไปสำรวจมา แกก็พบว่ารายการวาไรตี้แล้วก็ซีรีส์นะครับเกี่ยวกับชายชายหรือหญิงๆเนี่ยมาแรง แล้วก็ไปฝึกฝนการแสดงแนวอื่น จนในที่สุดแกได้รับรางวัลสมทบชายยอดเยี่ยมแล้วก็เริ่มมีงานในวงการกลับขึ้นมาอีกครั้ง ข้อ 2 พยายามเข้าใจชีวิตมากขึ้น โดยวิธีการเข้าใจชีวิตของแกเนี่ยแกหันเข้าสู่ศาสนาพุทธนะครับ ใช้ธรรมะโดยการดูแลตัวเอง แกเรียกธรรมะว่าเป็นยาเลย เมื่อเข้าใจตัวเองมากขึ้นเนี่ยแกก็เริ่มเข้าใจว่าอาการป่วยของคุณแม่เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ มนุษย์มีเกิดแก่เจ็บตายนะครับ คนอายุ 7-80 ปีเนี่ยมันก็ต้องมีการหลงลืม มีอารมณ์แปรปรวน สุขภาพที่แย่ลงอยู่แล้วนะครับ มันไม่มีใครจะแข็งแรงได้ตลอดไป ซึ่งผมเองเนี่ยในฐานะที่เคยเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อนนะครับ ในช่วงนั้นก็รักษาทานยาอยู่หลายเดือน สิ่งที่ทำเนี่ยก็คล้ายๆกับคุณหยวนเนาะ คือเราจะต้องพยายามเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับ พยายามฟังคลิปที่ดีๆนะครับ ส่งเสริมกำลังใจตัวเองนะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่ไม่ถนัดในการจะนั่งฟังคลิปเนี่ยสามารถไปอ่านหนังสือได้นะ เป็นหนังสือเล่มนึงที่ผมแนะนำเลยก็คือหนังสือนะครับก็ชื่อฉันเป็นโรคซึมเศร้าไหมนะ ซึ่งเป็นการรวบรวมนะบทสัมภาษณ์ของคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ เพื่อว่าเราเองเนี่ยจะได้ลองดูตัวเองว่าเอ๊ะเราเป็นหรือไม่เป็น แล้วก็ปัญหาของคนอื่นเนี่ยมันเจออะไรบ้าง ซึ่งการฟังเรื่องราวของคนอื่นมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเรื่องราวของเราเนี่ยก็มีหลายคนที่เป็นเหมือนเราครับ แล้วเขาก็ก้าวผ่านมันมาได้ เราก็ต้องก้าวผ่านได้เหมือนกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ